ทุกคนมื้อนี้ข่อยสิป่นอีปูใหญ่นะคะ อีปูตัวนี้ตะปีกายนี่ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วก็หุงข้าวเจ้าค่ะ ทุกคนข่อยขั่วบักพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่หอมแดงนำค่ะทุกคน จะได้หอมๆ อร่อยอร่อย ทุกคนเดี๋ยวข่อยป่นปูเสร็จแล้วข่อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าป่นปูข่อยน่ะจะแซ่บบ่ <laughs> ตอนนี้ข่อยก็เตรียมมา อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวข่อยตำก่อนนะคะ ยังข่อยถามมาเบิ่งเทื่อเดียวนะคะ ป่นปูแห้งเสร็จแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้กินกับข้าวเจ้านะคะ ผักนะคะยังเหลือเยอะอยู่ค่ะทุกคน อันนี้ข่อยเอาตั้งแต่โครงซื่อๆได้ค่ะนี่มาป่น อันตัวนี้นะยังบ่ได้เอาเลยค่ะในข้างในนี่นะคะ ทุกคนอันนี้มันบังนะคะเอามาไว้นี่ซะ ของอีปูนะคะเบิ่ง ปูใหญ่ <laughs> นั่นแหละ ทุกคนมื้อนี้ความจริงนะข่อยกับพ่อใหญ่น่ะแต่งตัวจะไปในเมืองแล้วเด้ ลูกชายใหญ่น่ะโทรมาขอให้พ่อน่ะไปซอย แยกชิ้นส่วนรถจั่งซี้นะคะคือมีลูกค้าน่ะ จะซื้อว่าซั่นแกก็ อยากไปซอยลูกนะคะทุกคนก็เลยไปข่อยก็เลยเปลี่ยนชุด ตอนแรกแต่งตัวแล้ว นั่นแหละ ก็สิตัดสินใจบ่ไปกับเพราะว่าไปซื้อแต่ข้าวเหนียวซื่อๆนะคะซึ่งไปซื้อยามใดจั่งซี้ก็ได้นะคะแต่ว่าการที่จะมีลูกนานๆจะมีลูกค้าสิมาซื้อ ของนำลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งจั่งซี้น่ะ เราก็เลยฟ้าวนะคะแต่ก็บ่ได้ว่าหยังเพราะว่าซื้อข้าวเหนียวน่ะยามใดก็ได้นะคะนั่นแหละ ก็เลย หุงข้าวเจ้านะคะ อาจจะเป็นคันบ่ไปมื้ออื่นก็อาจจะเป็นวันเสาร์หน้าพุ่นล่ะค่ะ ซึ่งข่อยก็บ่ รีบเร่งหรอก เพิ่งจะเบิดนะคะข้าวเหนียวข่อยก็เพิ่งจะเบิดบางวันเสาร์ที่แล้ว นะคะมาค่ะทุกคน มื้อนี้น่ะกินแห้งๆนะคะ <laughs> กินป่นอีปูแห้งๆนะคะบ่ใส่น้ำ ผักขม ผักขมป๊อปอาย ทุกคน เดี๋ยว ให้ข้อยกินอิ่มก่อน เราค่อยคุยกันนะคะ เพราะว่า FC น่ะ ก็ตำหนิข้อยเรื่องข้อยทั้งกินทั้งเว้านะคะ แล้ว ข้อยก็แปลกใจนะคะ เพราะว่าข้อยเบิ่งคลิปหลายคนส่วนมากเขาก็ทั้งกินไปนำเว้าไปนำก็บ่มีคนว่าหยังเพราะข้อยมาเฮ็ดคือเขาเพิ่นว่าข้อยนะคะ การที่ อันนี้นะ การที่เราทั้งกินไปเว้าไปนี่ จุดหมายจุดประสงค์ก็คือเราอยากให้คลิปเราน่ะยาวขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่าคันเรา กินเสร็จแล้วจั่งค่อยเว้าจั่งซี้บางคนน่ะเขาก็บ่ท่าเบิ่งเราตอนกินนะคะทุกคนนั่นแหละเขาก็จะข้าม เราไปถ้าฟังเรา น้อยๆจั่งซี้นะคะแต่ว่าถ้าเรากินไปเว้าไปนำจั่งซี้ ส่วนมากนะเขาก็จะเบิ่งเราน่ะตลอดเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าทั้งเวลาเรากินเราเว้าอิหยังแหน่จั่งซี้นะคะนั่นแหละ ข้อยก็เลยคิดว่า ท่านที่ตำหนิข้อยเรื่องทั้งกินไปเว้าไปนี่ อาจจะบ่เบิ่งคลิปข้อยจบนะคะคือหมายถึงบ่เบิ่งตลอดนะคะอาจจะเบิ่งเฉพาะตอนที่ข้อยเว้าใจความสำคัญนะคะนั่นแหละ ถ้าข้อยตั้งใจที่จะเว้าแต่ใจความสำคัญมันก็ได้บ่พอนาทีแม่นบ่ทุกคนเพราะการทำคลิปน่ะอย่างน้อยก็คือ8-9นาที10นาทีขึ้นไปจั่งซี้นะคะเราจั่งค่อยจะวางโฆษณาได้นะคะแต่ FC น่ะก็คงหลายท่านก็คงบ่เข้าใจก็ ผู้ตำหนิก็ตำหนินะคะแต่ช่องอื่นข้อยก็เห็นตลอดเลยว่าเขาทั้งกินไปทั้งเว้าไปก็บ่มีผู้ใดตำหนิอิหยัง <laughs> เพราะข้อยเฮ็ดหยังคือเขาก็มาตำหนิข้อยนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่า ข้อยก็บ่อยากใช้คำว่าคันบ่มักก็อย่ามาเบิ่งคือข้อยใช้ดูแล้วนะคะ พอดูแล้วนั่นแหละก็ยังมีคนตำหนิอยู่ แม่ทั้งเช็ดมือทั้งเช็ดปากนะคะทุกคน การกินข้าวเทิงเว้าเทิงคุยน่ะ มันก็เป็นมารยาทที่บ่ดีนะคะ ข้อยรู้ แต่ว่า การทำคลิปน่ะ เฮาน่ะ อยากที่จะได้เงินแม่นบ่ทุกคน เฮาหาเงินแม่นบ่ เว้าไปกินไปมันก็เฮ็ดให้คลิปวิดีโอของเฮาน่ะยาวขึ้นยาวไปอีก นั่นแหละ คันเฮากินเสร็จแล้วจั่งค่อยเว้าจั่งซี้ เขาก็จะข้ามนะคะ เข้าใจบ่ทุกคน เขาจะบ่เบิ่งตอนที่เฮาน่ะกำลังกินนะคะ เขาก็จะข้ามไปถ้าฟังว่าเฮาเว้าอีหยังซี้นะคะ ซึ่งถ้าเขาข้ามแบบซั้นนะ เฮาก็จะบ่ได้เงินจากโฆษณานะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยอยากให้ทุกคนน่ะเข้าใจผู้ทำคลิปนำนะคะ ทุกคนเผ็ดเผ็ด เผ็ดผักหอมนำล่ะ ปูเรือตั้งหลายเด้อค่ะทุกคน อยู่ในกระดอง ไข่ในกระดองก็เต็มอยู่ ข้อยสิเฮ็ดน้ำพริกจ้ำกินเล่น บ่แม่น แล้วก็ลวกเส้น วุ้นเส้น เฮ็ดกินแบบว่ากับผักนะ เผ็ด หอมแดง มันบ่แม่นหอมแดงน้อยคือบ้านเฮาเด้อทุกคน เป็นหอมแดง แบบว่า ใหญ่จั่งซี้ข้างในมันแฮ่งบ่เป็นสีแดง โอ้ยเผ็ด ทุกคน ผักโขม ป๊อปอายเนี่ย มีประโยชน์ ผักทุกอย่างก็มีประโยชน์เบิดหรอกค่ะ แต่ว่าผักโขมอันนี้มันจะมีธาตุเหล็กนำ ทุกคน เผ็ดคักเหลือหน่อยๆเนี่ย กินกับแตงให้มันเบิดก่อน ค่ะกินป่นปูอิ่มแล้วก็มาทักทายกันคือเก่านะคะ ทุกคนเป็นจั่งใดน้อสำบายดีกันหรือเปล่า มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าในเมืองซื้อข้าวเหนียวจ้อยค่ะก็เลยกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บคือกันนะคะแต่ข้อยก็คิดฮอดอีปูนาบ้านเฮานะคะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวบ้านเฮาน่ะอีปูก็จะมันนะคะช่วงเกี่ยวข้าว จนถึง ฮอดเดือนมีนาเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภามีนา หมูปูก็ยังมันอยู่นะคะพุ่นละหน้าฝนปูก็จะบ่มันแล้วนะคะ <laughs> นั่นล่ะค่ะก็ ป่นปูน่ะแซ่บนะคะทุกคนข้อยมัก อ่อมใส่ผักชีใส่ผัก อิหยังก็ที่เกิดนำไร่นานั่นแหมที่เพิ่นเอามาอ่อมดีๆผักกะแยงนั่นแหมทุกคนนั่นแหละข้อยมักมากข้อยว่ามันหอม หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแลแลงค่ำลงมาแม่นบ่ทุกคน โอ้ยคิดฮอดบ้านนะคะ คลิปที่แล้วนะข้อยก็ได้ เว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ ที่ข้อยนะมาอยู่ประเทศสวีเดนข้อยก็ยังหางานบ่ได้ก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เฒ่าแก่ก็บอกให้หาคนให้นั่นล่ะค่ะที่เว้านะคะก็ ถ้าสำหรับท่านที่ได้มาเก็บนะคะก็อยากที่จะให้อดทนในการ เก็บนะคะเพราะว่าการทำงานบ่ว่าจะงานหยังก็ตาม ก็ ลำบากเบิดนะคะ แต่ขนาดข้อยทำงานในห้างข้อยยังลำบาก <laughs> เพราะว่าข้อยยกของหนักนะคะยกของหนักก็เฮ็ดให้เราปวดหลังปวดแอวบางมื้อข้อยปวดท้องน้อยเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราใช้พลังงานนะคะ นั่นแหละบ่ว่าเฮ็ดงานอิหยังก็ตามแต่ขนาดเขาอยู่ในออฟฟิศนะคะเขาก็ยัง เป็นออฟฟิศซินโดรมหมายถึงเขาก็ยังปวดบ่าปวดหลังปวดหยังยังป่วยนะคะงานทุกอย่าง ก็ ใช้ความสามารถใช้ความยากลำบากคือกันเพียงแต่ว่างานการเก็บหมากไม้มันน่ะมันต้องอยู่กลางแจ้งต้องแบบว่าหลังสู้หน้าฟ้าสู้ดิน หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินนะคะนั่นแหละมันอาจจะเป็นงานเกษตร แต่มันก็มีรายได้ดีคือกันนะคะทุกคนนั่นแหละข้อยก็ ภูมิใจนะคะภูมิใจตัวเองที่สามารถทำงานเกษตรแบบนี้ได้เงินน่ะเป็นแสนนะคะทุกคนแสนกว่าเลยนะคะปีแรกนะคะอันที่เว้านี่ก็คือ เว้าบ่อยๆนี่ก็คืออยากที่จะให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจคนที่มาสู้ชีวิตคนที่เพิ่งจะ มาใหม่ๆแล้วยังบ่ทันได้เรียนภาษาแล้วมองหางานนะคะ เพราะว่าประเทศสวีเดนถ้าเราบ่ได้ภาษาเราจะไปหางานแบบ บ่แม่นหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินนี่หายากค่ะทุกคน ขนาดงานทำความสะอาดน่ะจะต้องได้ภาษาเลยเพราะว่าเขาน่าจะต้อง บอกเขาเขาก็จะบอกเขาก็ แบบถ้าเราบ่ได้เลยน่ะมันเป็นไปบ่ได้ที่จะไปสื่อสาร กับหัวหน้านะคะเพราะหัวหน้าเขา ถ้าถือหัวหน้าเป็นคนไทยก็โอเคแต่ว่าถ้าหัวหน้าบ่เป็นคนไทยเนี่ย มันยากนะคะทุกคนนะคะ บ่ว่าจะงานหยังก็ตามถ้าบ่ได้ภาษาในสวีเดนนี่ยากเบิดนี่แหละทุกคนคือจั่งข้อยนี่ขนาดข้อยเฮ็ดงานอยู่นี่นะมา8ปีเต็มนี่ พอเฒ่าแก่ใหม่มาเพิ่นก็ว่าข้อย บ่ได้ เป็นแคชเชียร์บ่ได้ขนาดข้อยทำงานในครัวข้อยนะทำงานอย่างแบบMy best ข้อยนั่นแหละทำงานเต็มที่แต่เฒ่าแก่เก่าก็ยังย้องข้อยนะคะเพิ่นก็เฒ่าแก่ใหม่ก็ยังบ่เอาข้อยเพราะว่าเขาอยากให้เป็นทุกอย่างในร้านนะคะทุกคน นั่นแหละ งานแคชเชียร์เนี่ยคือสำคัญมากนะคะเพราะว่าสมมุติว่า เป็นแคชเชียร์แล้วคันแม่นคนอื่นมาเปลี่ยนเจ้าก็ไปกินข้าวแล้วก็พักแล้วก็ไป เรียงสินค้าไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่แล้วก็ตรวจสอบสินค้าไปเช็คสินค้าที่หมดอายุอันนั้นอันนี้ออกมาขายนั่นนี่นะคะทุกคนหรือจะไป เฮ็ดป้ายราคานะคะอันใดที่มันผิดคือลูกค้านะบางท่าน บางอาทิตย์จั่งซี้ป้ายราคาน่ะมันลดแต่ว่า อาจจะลืมเปลี่ยนจั่งซี้ถ้าลูกค้าเห็นเราก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เพิ่นอยากให้เฮ็ดจั่งซั้นได้เบิดทุกคนนะคะทุกคนแต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าข้อยบ่ได้ฝึกบ่ได้เรียนตรงนี้มาคือข้อยอยู่แต่ในครัวเฮ็ดแต่อาหารอย่างเดียวทุกคนเข้าใจบ่ เพราะว่าเฒ่าแก่เก่าน่ะเพิ่นให้ข้อยรับผิดชอบในครัวอย่างเดียว ถ้าบ่เสร็จในครัวก็บ่ให้ออกมาข้างนอกจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ ก็เลยเฮ็ดให้ข้อยน่ะบ่เรียนรู้อย่างอื่นน่ะค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดเท่านั้นน่ะค่ะ ทำความสะอาดในร้าน ทำความสะอาด หลังร้านนะคะ แล้วเอาขยะไปถิ้มนะคะ นั่นแหละ แต่ก่อนน่ะออเดอร์น่ะมีเยอะมาก ตั้งแต่เฒ่าแก่ใหม่ย้ายมาทุกคน มีอาทิตย์วันหนึ่งหั้นที่มีออเดอร์หลาย นอกนั้นน่ะมีแค่มื้อละ 20-30 อาทิตย์ว่างหั้นรวมแล้วน่ะ เกือบ 200 กว่าออเดอร์นะคะทุกคน รวมอาทิตย์ ขอโทษขออภัยค่ะ เอี่ยม <laughs> นั่นล่ะค่ะ นี่แหละ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ แบบอิหยังก็มีโรงงานหนึ่งที่เขาเลี้ยงพนักงานนะคะ นั่นแหละก็เลยมีออเดอร์หลายนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งออเดอร์มื้อสุดท้ายมื้อ วันศุกร์นะคะ เฒ่าแก่เก่าข้อยเลาเป็นประธานชมรมไลออนนะคะ แล้วเพิ่นก็มีการประชุมแล้วก็การ อิหยังของชมรมเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นเลยมาสั่ง 46 คนนะคะ จำนวนคน 46 คน เป็นโรสบีฟโตตา คือใส่เนื้อย่างเป็นโรสบีฟโตตานะคะ ข้อยลืมถ่ายคลิปนะคะ อันนี้ก็ข้อยก็เฮ็ดสวยเฮ็ดงามคือกันแซ่บพร้อมนะคะ นั่นแหละเฒ่าแก่เก่าสั่งนะคะ เฒ่าแก่เก่าข้อยน่ะ เลาน่ะชอบทำงานการกุศลนำนะคะ ชมรมของเฒ่าแก่นี่ ก็จะเงินที่หาได้จั่งซี้เป็นกำไรนะคะ ถ้าเป็นกำไรก็จะเอาไป บริจาคช่วยเหลือคน เด็กน้อย ช่วยเหลือคนเป็นโรคมะเร็ง อันนั้นอันนี้นำนะคะทุกคนนั่นแหละ คนรวยใจบุญนะคะ เฒ่าแก่ข้อย เฒ่าแก่เก่าเด้ค่ะ นั่นแหละ เลาก็จะ ใช้เวลาว่างนะคะ ให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือสังคมนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ก่อนน่ะ แบบว่าแต่เลาน่ะเป็นเฒ่าแก่ยังบ่ทันได้ขายกิจการ เวลามีตลาดนัดหม้องใดจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ เลาก็จะมาเอาของอยู่ร้านนี่แหละค่ะ ไปขายเป็นไส้กรอก เป็นแฮมเบอร์เกอร์ เป็นหยัง แล้วก็หักออกนะคะ หักต้นทุนออก แล้วกำไรก็จะเอาไปสะสมไว้ถ้าบริจาคนะคะ นั่นแหละ เฒ่าแก่เลาเป็นคนใจดีนะคะ เฒ่าแก่เก่าข้อยนะคะ มื้อนั้นเลาก็มา มื้อวันศุกร์น่ะ เลาก็มาเอา ออเดอร์ที่เลาสั่ง เลาก็ถามข้อยนะคะ นั่นแหละ เลาก็บอกว่า เลาได้คุยกับ ก็เว้าคำเก่านั่นล่ะค่ะว่า เดี๋ยวคุยกับเถ้าแก่ใหม่ว่าช่วงหน้าร้อนน่ะอาจจะเอาข่อยมาทำงานจักอาทิตย์ละสองมื้อจั่งซี้นะคะ ก็เบิ่งไปนะคะทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่ข่อยนะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวว่าคันได้ออกแล้วลาวบ่อยากให้ข่อยคืนไป <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวก็เบิ่งไปนะคะ แต่ข่อยก็อยากเฮ็ดอยู่ เพราะว่ามื้อหนึ่งก็ได้เงินหลายบาทอยู่นะคะ นั่นแหละ 1,000 กว่าโครนนะคะ 1,500 1,600 นะคะ คันคิดเป็นชั่วโมงนะคะ มื้อละ 8 ชั่วโมง หรืออาจจะเฮ็ด 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงซี้ก็ได้นะคะ อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองมื้อ ก็ 3,000 นะคะ 3,000 ก็หักภาษีก็เอา ตีไปมื้อละ 1,000 แม่นบ่ทุกคน นั่นแหละ แต่ก็เบิ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ นะคะทุกคน เพื่อจะได้มีแนวคุยแนวเว้านะคะ นี่แหละค่ะ เอา มื้อนี้ก็คุยแค่นี้แหละ บ่มีอิหยังหลายนะคะ เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยคุยกันใหม่นะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย